คุณคิดว่าเพื่อให้ได้เงินตามที่ต้องการ คุณต้องทำอะไร บางคนเลือกที่จะขยันเรียน เข้าทำงานในบริษัทที่มีชื่อเสียง ตั้งใจทำงานเพื่อตำแหน่งที่สูงและเงินเดือนที่มากขึ้น พวกเขาเชื่อว่านี่คือเส้นทางที่มั่นคงที่สุดในการที่จะทำให้พวกเขาได้เงินตามที่ต้องการ แต่พวกเขาเคยคิดบ้างไหมว่า ระหว่างทางพวกเขาแทบจะไม่มีเวลาให้กับตัวเอง แถมสุขภาพก็ค่อยๆ แย่ลงอย่างไม่รู้ตัว และกว่าพวกเขาจะได้ในสิ่งที่หวัง วันนั้นเขาแทบจะไม่มีแรงที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เขาขยันตั้งใจและสะสมมาทั้งชีวิต บางคนเขาก็เลือกที่จะสร้างกิจการของตนเอง มีที่ทำการค้า มีพนักงานคอยทำงานให้ หลายคนเชื่อว่าเส้นทางนี้จะช่วยให้สามารถมีเงินตามที่ต้องการในระยะเวลาที่สั้นและเหนื่อยน้อยลง แต่พวกเขาเคยคิดบ้างไหมว่า ระหว่างทางพวกเขาไม่สามารถหยุด ป่วย หรือพักผ่อนท่องเที่ยว เป็นเวลานานๆอย่างที่ต้องการได้ เพราะพวกเขามีค่าเช่าสถานที่ ค่าจ้างพนักงาน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าวัตถุดิบ ค่าโฆษณา และอีกสารพัดค่าใช้จ่ายรออยู่ ซึ่งต้องอาศัยการบริหารกิจการเพื่อให้เกิดเงินหมุนเวียน เมื่อเขาหยุดการบริหารก็หยุด เมื่อการบริหารหยุดเงินหมุนเวียนก็หยุด และท้ายที่สุดกิจการก็ต้องหยุดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มิหนำซ้ำพวกเขายังต้องเผชิญกับความเสี่ยงหากธุรกิจได้รับผลกระทบ แน่นอน กิจการก็จะเกิดปัญหา นอกจากจะไม่ได้เงินอย่างที่ตั้งใจแล้ว เงินที่ลงทุนไปก็อาจจะสาบสูญไปได้อีกด้วย ถ้าอย่างนั้นมีทางเลือกอื่นอีกไหมที่จะทำให้ได้เงิน โดยไม่ต้องเหนื่อยเป็นเวลานาน มีเวลาเป็นของตัวเอง ใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ สามารถออกแบบชีวิตเองได้ ทำงานถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วสามารถหยุดแต่รายได้ไม่หยุดได้เงินที่ต้องการในระยะเวลาที่สั้นกว่าทำให้มีโอกาสได้มีความสุขเหล่านั้น ในวันที่สุขภาพยังดี และมีความมั่นคง ไม่มีความเสี่ยงสูงที่ต้องแบกรับ แน่นอน มีทางเป็นไปได้ หากคุณเป็นเจ้าของหนังสือที่มีชื่อก้องโลก มีการตีพิมพ์เผยแพร่หลายภาษา หรือเป็นเจ้าของบทเพลงที่โด่งดัง เป็นที่รู้จักยาวนาน มีการนำมาผลิตซ้ำทำใหม่ออกขาย นับครั้งไม่ถ้วน แต่ถ้าเราไม่มีความสามารถในการเขียนหรือพรสวรรค์ในการแต่งเพลงล่ะ หรือหากคุณเป็นมหาเศรษฐี กว้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ และหุ้นทั้งหลายไว้เก็งกำไร หรือมีบ้านมีอพาร์ตเมนต์ปล่อยให้เช่า แต่ถ้าคุณไม่ได้มีเงินเก็บมากมายมหาศาลขนาดนั้นล่ะ หรือไม่อย่างนั้น คุณก็ต้องครอบครองธุรกิจขนาดยักษ์ เป็นเจ้าของกิจการแฟรนไชส์ที่มีเครือข่ายไม่ต่ำกว่า1,000 สาขา แต่ถ้าเพียงจะเป็นเจ้าของกิจการสักหนึ่งสาขายังยากเกินไปสำหรับคุณล่ะ จะยังมีทางเลือกอื่นอีกไหม คำตอบคือ มี ธุรกิจเครือข่ายหรือ Network Marketing ธุรกิจที่สามารถทำให้คุณได้เงินในจำนวนที่ต้องการ โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล ใช้เวลาสั้นลง และมีเวลาเป็นของตนเองมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานหรือประสบการณ์มาก่อน และไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงสูง เหมือนธุรกิจอื่นๆ เพียงแค่คุณทำงานด้วยการสร้างเครือข่ายกลุ่มผู้บริโภค และขยายเครือข่ายต่อไปเรื่อยๆ โดยเปลี่ยนที่ซื้อสินค้า จากเดิมที่ผ่านพ่อค้าคนกลาง มาซื้อตรงกับตัวแทน หรือบริษัทผู้ผลิต ทำให้คุณไม่ถูกยัดเยียด ค่าผ่านพ่อค้าคนกลาง ค่าการตลาด หรือค่าโฆษณาต่างๆ อีกสารพัดมาเป็นค่าต้นทุน และคุณก็ไม่ต้องใช้เวลาที่หมดไปกับการทำงาน หรือกับการบริหารกิจการเพื่อให้ได้เงิน ด้วยรูปแบบธุรกิจและการทำงานที่แตกต่าง จะช่วยสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างไม่หยุดนิ่ง แม้คุณจะหยุดทำงานแล้วก็ตาม แล้วคุณจะรออะไร